สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มากันที่วันแล้วนะคะ มากันที่วันความรักในแต่ละวันนะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ มากันที่วันแรกค่ะ วันแรกวันอังคาร หนึ่งถึงสิบหก มีนานี้ค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เรามาดูพลังงานหลักของคุณก่อนนะคะ พลังงานหลักของคุณมีห้าถ้วย พลังงานแรก The World ห้าถ้วย เกิดอะไรซ้ำๆเดิมๆ เกิดอะไรขึ้น ไพ่ของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรมันพังถล่มทลายลงไปหมดเลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะ Judgment สองเหรียญ Page of Pentacles โอเค ไพ่ของคุณใบแรกค่ะ อังคาร เสียใจอยู่กับอะไรคะ ไพ่ของความเสียใจ เสียดาย เสียความรู้สึก สูญเสีย ไพ่แห่งความสูญเสีย ไพ่แห่งความรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันได้พังลงไปแล้วไม่สามารถเรียกอะไรกลับคืนมาได้แล้วนะจ๊ะ เสียใจอยู่ The Tower มีอะไรพังลงไปไหมอืมมีอะไรพังลงไปหรือเปล่า เรื่องของความรักอาจจะเลิกราแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวกับคนที่คุณรักก็เป็นไปได้นะคะ บางทีในสถานการณ์ความรักเนี่ยมองดูแล้วสถานการณ์ความรักของคุณมันอาจจะพัฒนาไม่ได้ กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง เพราะฉะนั้นคุณเองยังกักตัวกักขังตัวเอง กับความทรงจำเดิมๆ กับความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกวนเวียน ความรู้สึกเก่าๆ สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆมันเวียนมันวนเวียนซ้ำเข้ามานะจ๊ะ มีใครบางคนกลับมาไหม หรือว่าคุณอยากให้ใครบางคนกลับมา อืม ไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองใครเขาอยู่เนี่ย จริงๆคุณเป็นคนใจแข็งมากๆเลยนะ พยายามใจแข็ง พยายามเข้มแข็ง พยายามจะยืนหยัดอยู่ให้ได้ พยายามที่จะ จะ จะ balance จะปรับ balance อารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้อยู่ให้ได้ ทั้งๆที่ใจเจ็บมากนะคะ Judgment สองเหรียญ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กกว่าก็ได้นะคะ ลักษณะคนที่เด็กกว่า อารมณ์ของคุณนะมีความคุกรุ่น มีความโมโหในบางสิ่งบางอย่าง หรือการไปได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างและทำให้อารมณ์ความรู้สึก หรือตัวเราเองพังลงไปหมดเลยแบบเหมือนเราวาดหวัง เราคิดว่าเขาเป็นคนดี เราคิดว่าเขาจะอยากมีเรา แต่สุดท้ายแล้วความคิดของคุณที่ผ่านมามัน มัน มันสูญเสีย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะ ความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆ มันกลับคืนมาน่ะนะ สองเหรียญ ขอดูห้าถ้วยของคุณหน่อย ห้าถ้วยของคุณคืออะไร นั่งเซ็งเป็ดอยู่ตรงนี้เลย The Lover Two of Cups โอ้แม่เจ้า อ่ะในด้านของความรักคุณยังเป็นรักที่คุณเลือก เขาไม่เลือกคุณหรือความรักที่ยังไม่มีความชัดเจนใดๆกับความสัมพันธ์เลยคุณอาจจะอยู่กันในในฐานะที่เราชอบกันมีใจให้กับกันแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเลือกเป็นตัวจริงกันได้ไม่สามารถเลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ Two of Cups เรารักกัน The Lover Two of Cups มันมีบางอย่างเกิดขึ้นซ้ำๆเดิมๆกับชีวิตของคุณอะเหตุการณ์เหล่านี้มันอาจจะไม่มันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาในชีวิตคุณแล้วแหละ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาอะมากๆและเขาก็ไม่เห็นจะรักคุณหรือเปล่าหรือคุณพยายามถือคุณหรือคุณพยายามที่จะที่จะรักใครสักคนหนึ่งแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้พูดมากไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ได้แต่เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก เฉยๆนิ่งๆ ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินทำงานไปกับความรักที่มองแล้วว่าสุดท้ายเราก็อกหักอยู่ดีอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณแบบรักเขาชอบใครก็อกหักอยู่ดีก็เจ็บอยู่ดีไม่เคยสมหวังสักทีอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้ พยายามเข้มแข็งนะนะ คุณมีช้อยเข้ามาเยอะนะคะ ค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะอาจจะมีคนมานำเสนออาจจะมีคนมาจีบมาอ่อยมาแอลเราเราตลอดแต่ว่าพอเราจะเลือกใครพอเราจะคอมมิตเมนต์กับใครสักคนก็ทำให้เราต้องเจ็บเพราะเขาก็ไม่สามารถเลือกเราได้เราเองก็ไม่สามารถเลือกเขาได้เหมือนกันนะจ๊ะเลยคิดว่าการอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่าค่ะการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองการอยู่คนเดียวการรักตัวเองคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณเพราะว่าการที่คุณมีใครเข้ามาเนี่ยแล้วคุณมองว่าถ้าคุณไปวาดฝันกับเขาหรือว่าถ้าคุณไปมองถึงความรักความสัมพันธ์ที่ แม้แต่ แม้แต่จะสานสัมพันธ์ก็คงจะยากยิ่งอืม ความรักเป็นได้ถ้ารักเขาชอบใครความรักนี้ยังเป็นได้แค่ความฝันลมๆแรงๆค่ะ อารมณ์ประมาณนี้ คนเข้ามาเยอะนะคนที่คุณอยากคนที่คุณอยากให้ให้ทักก็ไม่ทักอ่ะ คนที่คุณอยากให้ทักก็ไม่ทักคุณไอ้คนที่คุณไม่อยากให้ทักก็ทักคุณจังช่วงนี้ดูมีเสน่ห์นะคะอังคารดูมีเสน่ห์มากทีเดียวมากถึงมากที่สุด <laughs> อืม ช่วงนี้มีความรักในเรื่องของความรักมีแต่การคิดมีแต่ความคิดอยู่ในหัวใจ มีแต่ความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน มันโฟกัสกับงานดีกว่าไหมเหมือนคุณคุณเองอาจจะมองว่า อย่าไปโฟกัสกับเรื่องรักเลย ถ้าเกิดโฟกัสกับเรื่องรักเราก็ผิดหวังเปล่าๆ สู้โฟกัสกับงาน โฟกัสกับเงินดีกว่า มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนค่ะ คุณก็เงียบๆ ในความรักครั้งนี้อาจจะต่างคนต่างทะเลาะกันถอยห่างกันออกมา แล้วก็ต่างคนต่างเงียบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณก็เงียบนิ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขาก็เงียบนิ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้นกับความรักความสัมพันธ์นี้ มีแต่แผนที่ที่อยู่ในใจ มีแต่แผนไว้ในใจ มีแต่ความคิดที่ที่อยู่ในใจ ไม่ไม่สามารถ take action หรือไม่สามารถทำอะไรได้กับความรักความสัมพันธ์นี้เลย ทำได้แค่เพียงทำงาน อืม ช่วงนี้มีอารมณ์ของคนที่มีความเหงา เงียบเหงา คนที่เขาเคยทักเรา คนที่เขาเคยคุยกับเรามันขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์ประมาณนี้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงาน พ่อม่ายก็ได้ แม่ม่ายก็ได้ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีความเก่ง มีความเก่งในเรื่องของการทำงาน มีความเก่งในเรื่องของ วิชาชีพ คุณอาจจะชอบเขา เพราะว่าเขาอาจจะเป็นผู้ร่วมงานของคุณ การดิวกันอยู่ในสายงานก็ได้นะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนเก่าๆ เพื่อนเป็นเพื่อน อืม ความรักที่มีความแตกต่างค่ะ ในเรื่องของสถานะ ระยะทาง เรื่องของความคิด เรื่องของเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ แล้วก็เด็กคนนี้ก็มีความรั้น มีความดื้อ มีการมีมีความอยากเอาชนะซึ่งกันและกัน การเอาชนะเพื่อควบคุม control ในความสัมพันธ์ของอีกฝ่ายไว้ในความสัมพันธ์ โอเคไหมอ่ะ <coughs> ไปดูคนที่คุณรักกันอังคาร คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงคะ คนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นยังไง คนนี้ขี้น้อยใจค่ะ คิดเยอะ เซนซิทีฟสูง ขี้น้อยใจนะคะ อาจจะคุณอาจจะได้รับข่าวสารเขาก็ได้ เขาอาจจะตัดสินใจที่จะทักคุณมาก็ได้นะ เขาเองก็เสียใจเหมือนกันค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่และต่างเสียใจ เขาอาจจะกลับมาง้อคุณก็ได้นะ เพราะในความรู้สึกของเขาเนี่ย ถ้าคุณกับเขาได้เลิกกัน หรือคุณกับเขาเกิดการทะเลาะกันนะคะ จะมีเกณฑ์ของใครบางคนกลับมาง้อคุณนะ หรือไม่คุณก็ได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เขาโพสต์บนไทม์ไลน์ โพสต์บน เฟซบุ๊ก โพสต์บน อินสตาแกรม โพสต์บนไลน์ อะไรแบบเนี้ย คนคนนี้แข็งเหมือนกันนะ ชีวิตเขาก็มาจากไม่ได้มาด้วยความยากลำบาก แข็งเหมือนคุณล่ะค่ะ King of Swords กับ Queen of Swords ต่างคนต่างแข็งต่างคนต่างมีอีโก้เหมือนกันนะ เขาค่อนข้างจะมีความน้อยใจ เขาก็กำลังวางแผนอะไรไว้เนี่ย วางแผนกับชีวิตค่ะ เขาอยากได้ความรัก คนคนนี้อาจจะอยู่กับครอบครัวหรือเป็นคนรักครอบครัวมากๆเลย อยากได้ความรักที่มีความจริงใจและมีความมั่นคง อยากได้ความรักที่สามารถไปกันได้ในระยะยาวๆ เป็นที่ปรึกษา เป็นเพื่อน เป็นคนที่สามารถ support ดูแลกันได้ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะ เจอมูลค่ะ ความรักที่เป็นความลับค่ะ นิ่ง ต่างคนต่างนิ่งค่ะ The Emperor เขาอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะ เป็น เป็นทำงานในองค์กรใหญ่ๆ เป็นเจ้านาย เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีพอสมควร เป็นคนชอบควบคุมเหมือนกันค่ะ ในความรู้สึกของเขาชอบควบคุม ชอบ control ทุกอย่างเบรกพักหยุดนิ่ง ไม่ไหวติงกับอะไรแล้วทั้งนั้น คุณอาจจะดีลกับเมษ <coughs> The Moon ราศีมีนค่ะ โอเคไหมอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณดูดิ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ Six of Cups คิดถึงค่ะ คนรักเก่าบ้านรักเก่าจากบ้านเกิด รักเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย รักอยู่นะคะ เขารักคุณอยู่นั่นแหละ แต่เขามีความอดทนที่จะอดทนอดกลั้น อยู่ในพื้นที่ของตัวเองยังรอคอยคุณอยู่ทุกขณะจิตใช่ เขาคิดยังไง เขาก็รอคอยคุณอยู่นะ เขาก็รู้แหละว่าการรอคอยนี้ มันอาจจะไม่สำเร็จผลหรอก มันอาจจะจบไปแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังรออยู่แหละ หวังในใจลึกๆ ว่าอาจจะมีข้อความมาหา มีคำอธิบายเป็นคนคิดเยอะจริงๆด้วย ใช่ คุณอาจจะได้รับข่าวสารเขาไม่ทางตรงกับทางอ้อมหรือการได้เจอได้เจอกันแบบไม่คาดฝันก็ได้ หรือได้รับข้อความแบบไม่คาดฝัน ไม่รู้ใครจะง้อใคร โอเคไหมอ่ะหนึ่งถึงสิบหกนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ สิบถ้วย มีใครบางคนมีเกณฑ์ไปเฉลิมฉลองอยู่กับครอบครัว อืม เจ็ดถ้วย ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ใครบางคนในที่นี้อาจจะมีคนที่เป็นคนข้างกายอยู่แล้วโดยสมบูรณ์นะคะ อ่าฮะ เจ็ดถ้วย คุณต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างค่ะ โอเคไหม ในในเดือนนี้เกิดการเกิดความรู้สึกว่าจะต้องเลือก จะต้องเลือกทำอะไรสักอย่าง คุณคิดอยู่ว่าจะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กำลังคิดอยู่ว่าจะเลือกทำอะไรดี จะตัดใจไปเลย หรือจะเดินหน้ามาง้อ หรือจะส่งข้อความเคลียร์ นั่นแหละ มีใครคนหนึ่งในที่นี้ มีใครคนหนึ่งในที่นี้พูดไม่จริง พูดปด มีการแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังให้อีกฝ่ายไม่รู้ อารมณ์นี้ อ่ะ เขาจะ take action ไหม ไปดูเขากัน เขาจะ take action ไหมคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะราบรื่นราบเรียบสักเท่าไหร่นะคะ มีแต่ปัญหาและอุปสรรคต่อกันและกัน มีกมีการไม่เข้าอกเข้าใจ มีการทะเลาะกันอยู่เนืองๆ มีความรู้สึกว่าใครบางคนพยายามตัดความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่ก็อยากมีไว้ ใช่ เขาจะ take action ไหม อืม น่าจะน่าจะมีใครบางคนที่พยายามที่จะให้อีกฝ่ายง้อ รออีกฝ่ายหนึ่ง take action ค่ะ รออีกฝ่ายหนึ่งง้อ รออีกฝ่ายหนึ่งสร้างความพยายาม ถ้าอยากได้ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ก็คือต้องพยายามให้มากกว่านี้ คือการง้อก็ได้แต่การง้อให้มากกว่านี้ รออยู่ว่าใครจะทำค่ะ ใช่ รอการเริ่มต้นค่ะ รออยู่นะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ง้อก็คืออาจจะจบอะเออ ถ้าไม่ง้อคืออาจจะจบอะทั้งรักอะคือรักอยู่ แต่ถ้าไม่มีใครง้อใครในที่เนี้ย อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ห่างหายห่างกันไปทุกทีทุกทีทุกทีอยู่ใกล้ก็เหมือนไกล อยู่ไกลก็ไกลห่าง มันอาจจะจบไปเลยก็ได้ ถ้าไม่มีใครง้อกันนะคะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไร Six of Cups เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เขายังลืมไม่ลืมเรื่องราวระหว่างเรา นะคะ เขาก็สงสัยคุณเหมือนกันว่าตัวคุณเองน่ะ ปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึก ยังคิดถึงเขาอยู่ไหม ยังรักเขาอยู่ไหม ยังเป็นความรู้สึกเดิมๆได้ไหม เขาต้องการอะไร เขาต้องการ เขาต้องการข้อความ ใช่ เขาต้องการความชัดเจนจากคุณน่ะ อยากฟังจากปากว่ารักกันไหม อยากรู้จากปากว่ามีความรู้สึกยังไงต่อกันคำถามที่เขาถามคุณมานะ เขาต้องการคำตอบ ซึ่งรอคำตอบมานานแล้วคุณก็ไม่คิดจะตอบเขา อารมณ์ประมาณว่าฉันรักเธอคิดถึงเธออยากให้เธอกลับมา แต่ว่าตัวเธอล่ะ ชัดเจนกับฉันบ้างไหม ส่องกันอยู่ห่างๆค่ะ ห่างๆยังห่วงห่วงหวงหวงกันอยู่แบบนี้เลย อ่ะ ขอ อ่า ความในใจของเขาค่ะ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไร ฝากบอกอะไรกับคุณคะ Just เขาบอกว่ารอนานแล้วค่ะ รอนานแล้ว ใช่ ใช่ รอจนไม่อยากรอ รอจนพอ เขาบอกว่าความรู้สึกของเขาที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็รอคุณนะ รอคำตอบ รอการอธิบาย รอให้คุณลดอีโก้ลดศักดิ์ศรี เพื่อคุณถ้าเขารอให้คุณแสดงออก ถึงความต้องการ ความต้องการในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือนว่าถ้าคุณรักเขาจริง ต้องการเขาจริง คุณต้องแสดงออกถึงความชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรตรงจุดนี้ ให้คุณใส่พยายามความพยายามในความชัดเจน ความต้องการในความชัดเจน ถ้าอยากมีเขาก็ต้องสู้หน่อยค่ะ ต้องต้องสู้หน่อย ต้องพยายามนิดนึง จากที่คุณไม่เคยพยายามเลย จากจากที่คุณไม่เคยง้อ ไม่เคยสนใจ ไม่แคร์ไม่มาย ถ้าคุณไม่พยายามความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะหลุดลอยไปนะจ๊ะ อืม สิ่งที่เขาอยากบอก อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำให้กับ อังคารค่ะ ไพ่แนะนำจะบอกอะไรคุณ ให้แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ เว้นระยะ ใช้เหตุผล ปล่อยมัน ให้อภัย เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน โอเค ไพ่แนะนำก็สวยดีนะไพ่แนะนำบอกคุณว่าคุณอาจจะปล่อยทุกอย่างไป ปล่อยทุกอย่างไป ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ใช้เหตุและผลในสิ่งที่คุณต้องอยู่ ต้องเป็น ต้องทำ เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เขาไปก็ดีเหมือนกัน คุณจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายใจ เว้นระยะห่างก็ไพ่แนะนำดีออก ก็อะไรที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราก็คิดว่าดีแล้ว อะไรที่ออกไปก็คิดว่าดีแล้วค่ะ เว้นระยะห่างแล้วก็ให้อภัย ถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตคุณก็อาจจะควรจะดำเนินไปในสิ่งที่คุณต้องเป็นต้องอยู่แค่นั้นนะจ๊ะ ใช้เหตุและผลให้มากในการตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะจ๊ะ ขออีกใบดิ อุดหู เอ่อ อีกใบดิ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช่ ความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ก็ถ้าคุณไม่ไขว่คว้า คุณไม่พยายาม สิ่งเหล่านั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น การตัดสินใจของคุณทุกอย่างแหละ คุณจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ในความรักครั้งนี้ มันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจทั้งนั้นเลยค่ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่ฉันบอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท ไซ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ